มันเลยไอ้นั่นน่ะไอ้ตัวยักษ์ๆนั่นน่ะ
ผมก็ไม่เคยสู้แต่แบบเพื่อเพลงของพี่นะเว้ยพี่ไม่เอาเหรอ
เออเอา
ที่นี่สรันเอง
ไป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 
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยพี่ไม่เอาไม่เอา
ทีโอ้ยพี่ลืมกินยา
พี่ดู เฮ้ยอย่าเลยพี่อย่าเลิกความหล่อเฮียมันวิ่งมาหาผมอะน่ากลัว
ยาลาเนก้า
เฮ้ยเอ้ย
ทีไอทีทีทีไอทีไอที
โอ้ยอะไรพี่อุ้ยอุ้ยเจ็บ
ฟังพี่ก่อนฟังพี่ก่อนคืองี้พี่จะฟีดเพลงกับสลัน
อะไร เฮ้ยจริงปะเนี่ยพี่เคยบอกผมแล้วนี่
จริงใช่ใช่ใช่เขาอยู่ในแลบแล้วแต่คือมันมีปัญหานิดหน่อยอ่ะเมื่อกี้คุยกันแล้ว
เฮ้ยทำไมเขาจะกระทืบพี่อะพี่
ไม่ใช่
อ้าว
ขาดคือพี่จ่ายค่าฟีดไม่พอพี่มีเงินไม่พอ
เฮ้ยพี่เราคุยในแลบดีกว่าไป
อ่ะไปไปไป
อยากเห็นหน้าสลันด้วย
อ่ะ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  เอามาตามมาตามมา
ไม่คือยังไงนะพี่ค่าฟีดไม่พอเหรอ
ใช่คือขาดอีก20,000พี่ยืมเองได้ปะ
โห20,000เลยเหรอพี่แต่ในบัญชีผมมีแค่10,000อะ
เออเดี๋ยวพี่ค่อยคืนเดือนละ 7,500
ขาดอีก 10,000 นึงอะ แต่มันขาดอีก10,000อยู่ดีอะพี่ก็ไม่ได้ดิ
เออว่ะเอาไงดีวะ
เอ้ยขอดูหน้าสลันก่อน
อ่านั่นน่ะ
โย่ หุ้ยโคตรตัวจริงโคตรหล่ออะ
เอาเดี๋ยวครับ
เฮ้ยพี่
ฮะ
เอาเลยครับ
เอาเดี๋ยวครับเดี๋ยวครับ
ได้ครับ อันนี้โหผม
ครับ
FC คุณนะเนี่ยผมชอบ
เรื่องคุยอะไรครับ
เอ้ยเดี๋ยว
อะไรวะอะไร
พี่เขาร้องเพลงโคตรเพราะเลยเขาบอกเสือกควยอะไรครับเมื่อกี้เออ
ใช่เหรอ เฮ้ย
เสียงโคตรดีอ่ะ
ไม่ เอาเออเออ
โอเคครับขอครับไม่กลัวนะครับไม่กลัวนะครับ
แบบ อะไรของมึง
เออพี่ดีมผมว่า
ฮะ
เราอะไปลงเหมืองเลยพี่ลงเหมืองอะ
ได้ได้
เอาไปหาทองแล้วเอาทองไปขายเป็นเงินไงเนี่ย
ได้ เอางั้นเหรอแล้วเขาจะรอนานไหมอะ
โห พี่นั่นพี่บอกเขาก่อนไปบอกเขาก่อนพี่คุยคนเดียวเลย
ไม่มึงไปคุยให้หน่อยดิ
คุยกับเขาก่อน เอาได้ เออ โอมเดี๋ยว
ครับพี่
เรากลับมานะ
ได้ได้เลยครับได้ครับ
เจอกันโจโจ
ครับ
โจแรปเปอร์เออเดี๋ยว
คุยอะไรครับ
เขาด่าผมแล้วพี่เขาบอกเสือคุยเลยครับอีกแล้ว
ไม่เขาร้องเพลงเพลงใหม่เขาไงเพลงฮิต
อ๋อ อ๋อไปพี่เนี่ยเอาเราเก็บไปได้ปะ
เอาไปทำไม
เอาไปเผื่อก็ได้ในถ้ำเผื่อเราได้เก็บคอลเลคชันยังไงพี่
โอ้เอาอีกแล้วอ่าได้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 
เออ แม่งเอาไปทีไรเฮงซวยทุกทีเลยไปเออเดี๋ยวกลับมานะครับสลัน
นะ เจอไปแล้ว
เฮ้ยสลันเอ้ย เฮ้ยพี่
อะไร
เฮียไม้อยู่นี่
ตัวอะไร
โอ้ย
อะไร อะไรของเองอ่ะ
อะไรอ่ะมันคือตัวอะไรปลาหมึกเหรอ
อ๋อเพื่อนสลัน
อ๋อ ยังไงวะ
พูดเล่นเฮ้ยแล้วมันตัวอะไรนั่นน่ะ
ไม่รู้ว่ามันเป็นพ็อปไอ้เหี้ยไม่ใช่พ็อปแล้วไอ้สัตว์
อีออกมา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 
พี่มันเดินมาหาผมอ่ะมันเป็นหมึกเหรอ มันเป็นพ็อปหรือเปล่าผมขอ
ตัวอะไรไม่รู้อย่าไปยุ่งกับมัน
เฮ้ยน่ากลัวเฮ้ยอย่าตีดิ
อย่าไปยุ่งกับมัน
พี่ เราเปิดลัคกี้บ็อกได้พี่เปิดลัคกี้บ็อกสู้กับมันไหม
เฮ้ยเอาแล้วค่าฟีดอ่ะ
ไม่ถ้าสมมติเราก็เอาได้ไงพี่ดูหนวดมันดิหนวดหมึกเลยนะเว้ยจากทะเลอ่ะพี่ถ้าเอาไปขายได้กิโลละหลายหมื่นนะ
เราจะขายไป เฮ้ยเอา
เออแล้วแบบโอ้โห ถ้าสมมติได้มา5 เส้น เส้นละหมื่น
อ่ะ
50,000พี่โอ้ได้กี่เพลงวะ 2-3 เพลงอ่ะ
โอ้เอาได้ทั้งอัลบั้มเลย
โอ้โหกูดีมดังแล้วโอ้
เอาเลยอุ้ยดาบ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 
เฮ้ยดาบโอ้โหขโมยของกูล้วนๆเลย
โอ้โห
เอ้า อุ้ยอุ้ยเพชร
ไม่ใช่เหล็กเหล็กเหล็ก
เหล็ก
ขอบใจมากขอบใจมากน้อง
อุ้ย
อุ้ยอุ้ย
อุ้ยพี่ผมจะตายผมจะตาย
อุ้ย
เอาของตกด้วยลืมปรับ
<laughs> เก็บให้เก็บให้
เฮ้ยชิบหายแล้วอ่ะแก
เอาไปเอาไปเอาไป
เอาที่ขุดมาที่ขุดมา
นี่นี่นี่อยู่นี่
เฮ้ย เดี๋ยวผมขออุ้ยเหี้ย
อุ้ย มืด มืด
เฮ้ย
พี่
ไม่พี่เราเข้าแลบก่อนเข้าแลบก่อนเข้าแลบก่อน
ได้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 
เอาพี่ไปตอนไหนอะ
อุ้ยอุ้ยสไปเดอร์แมน
เอาแล้วของพี่อะ
ไม่รู้ ก็ตายแล้วก็หล่นไง
พี่ดีมพี่
ไปรีบไป
ไปเอาของไป
ได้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 
โอ้โหดูธนูไฟแล้ว ไอ้หมึกย่างอุ้ยลัคกี้บล็อกเต็มเลยอะพี่
โอ้ยของพี่ตรงเลย
เอาชึบ เฮ้ยพี่ผมได้ทองมาแล้วพี่
จริงป่ะ
เนี่ย8 อันน่ะ
ค่าฟีดพอดีเลยเว้ย
แน่เราค่อยไปแลกไง
เฮ้ยงั้นไม่เปิดแล้วค่าฟีดแล้วเจอกันน้อง
อุ้ยชิบหายแล้ว เดี๋ยวพี่เดี๋ยวแล้วหนวดปลาหมึกล่ะเพลง2เพลง 3อีกอะพี่
อ๋ออ๋อ อ๋อเออว่าลืมเออว่าใช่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 อุ้ย ไม่มีอะไรทีน้อง
โอ้โห พี่กูดวงเนาะดวงโคตรอัพเลยพี่
อัพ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 คืออัพนี่คือ อัพแบบดีๆขึ้นใช่ไหม
อัปเกรด ไม่อัปเดตทวีคูณนี่ ปึ๊บโอ้โหโอ้โหพี่ผมได้ชุดเกราะแล้ว
พี่ยังไม่ได้เลยน้อง เออ
โอ้โห
พี่ได้แต่อาวุธอะ
กูกันไม่ทันกูกันไม่ทันไอ้กระจอก อุ้ย เชี่ยแล้วอุ้ยแค่แลบสลันกูตายแน่
แลบสลัน
ที่นี่ส
แล้วก็แล้ว
ลันยังอยู่
เอ้า แต่ยังอยู่ตายยาก เอ้า
เฮ้ยผมได้ดาบ
เฮ้ย ได้ดาบเหมือนพี่เลยว่ะ
เชี่ยผมได้ขีดปะเนี่ยผมมีเดี๋ยวค่อยแบ่งกันพี่
พี่ไม่มีเกาะดิน้อง ไอยพี่มีเหล็กพี่มีเหล็กน้อง ทีระวัง อุ้ยที
โอ้ย
ท
ตุ๊ชิบหายแล้วชิบหายแล้วชิบหายแล้วพี่ชิบหายแล้ว
ี ขึ้นแลบขึ้นแลบ
ขึ้นยังไงอะ
ตายห่าตายห่าตายโหง
ขึ้นยังไงอะ
ก็ขึ้นมาดี อยู่ไหนอ๋อขึ้นมาแล้วเหรอ
ปุ๊บปุ๊บเอาประตูหายเอา
เออ มันพังแล้ว อ๋อปิดไว้ก่อน
<laughs> เอาไงดีพี่สลันยังอยู่แต่กูไม่อยู่แล้ว เอาไงดีพี่
ทำชุดเกราะก่อน
ผมยังเหลือผมอีก5 อันอีก5 อันผมเก็บไว้แล้วกันนะเผื่อครั้งอื่นอีก
ได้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  โอเค
เฮ้ยพี่มีชุดเกราะอะไรผมมีชุดเกราะเนี่ยเอาพี่เอารองเท้าไปผมรักพี่
โอ้โห เอาได้ เดี๋ยวพี่เราเองว่ะ
เอาไปพี่ไปเราจะเอาค่าฟีดกัน
อุ้ย อ้าว
อ้าวโกงเลยอะ
เปิดไม่ติด
เอาอย่าพังสิ
เอาได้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 
เออ
ไป
เชื่อเอ้ยพี่ยังมีลัคกี้บล็อกอีก
เอา พี่ไม่เคยสู้กับมันเลยไอ้นั่นน่ะไอ้ตัวยักษ์ยักษ์นั่นน่ะ
ปึ๊บ ผมก็ไม่เคยสู้แต่แบบเพื่อเพลงของพี่นะเว้ยพี่ไม่เอาเหรอ
เออเอา
ที่นี่สรันเอง
ไป ไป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 
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยพี่ไม่เอาไม่เอา
ทีโอ้ยพี่ลืมกินยา
พี่ดู เฮ้ยอย่าเลยพี่อย่าเลิกความหล่อเฮียมันวิ่งมาหาผมอะน่ากลัว
ยาลาเนก้า สู้ดิสู้ดิพี่เอาดิ
พี่ตุยหลัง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 เฮ้ยขนลุกอะ
อ่ะได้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  เออ
ขนลุกอะ เฮ้ยอยู่ไหนวะเฮ้ยตีไม่โดนพี่ผมตีหนนไม่โดนน่ะ
หนวดมันอยู่อ๋อนี่ไงข้างล่างข้างล่าง
เฮ้ยนี่ไงนี่ไงนี่ไงเฮ้ยเฮ้ย
จุดบอดมันอยู่นี่
พี่อย่า
เอางี้พี่ตีตรงหนวดเองตีตรงจุดบอดมัน
ได้พี่
จะตัดหนวดมัน
พี่ เฮ้ยตัด
เอาดิพี่เอาดิเอา
หนวดมาเลยตัดหนวดมาเลยตัดหนวดมาเลย
พี่ตัดอยู่
เอ้ย เฮ้ยพี่มันลงน้ำแล้วมันน่ากลัวแน่เลยวะเฮ้ยมาดิลงน้ำเหรอมึงหนีลงน้ำเหรอ มึงแค่มึงเฟี้ยวเหรอคิดว่า
เออ อุ๊ย ตีโดนพี่
เฟี้ยวเหรอคิดว่ามึงเฟี้ยวเหรอ
เอาดิทีเอาดิเอามัน
เฮ้ยแล้วเราไปอยู่กลางน้ำทำไมเนี่ยเอิบชึ
เอาจะไปตีมันกลางน้ำทำไมเดี๋ยวของตกแล้วมันทำยังไงอะ
เอิบชึม ว่าอย่าล่อขึ้นฟังก่อน
เออล่อมันไปล่อมันไปทีดู
เข้ามาเข้ามาเร่งเข้ามาอุ้ย พี่ไปไหนอะ
นี่อยู่นี่
อ๋อ
โหกว่ามันจะมามันอุ๊ยมันชอบอยู่ในน้ำนี่หว่าแล้วมันเป็นปลาหมึก
โอ้ ใช่เป็นหมึกย่างฮ่องกงไม่เกี่ยวเลย
ไม่เกี่ยวนั่นมันโตเกียว
ขึ้นมาขึ้นมา ขึ้นมา
ขึ้นมา
โอ้โห
มันฟังเรารู้เรื่องเหรอ
กว่ามึงจะ โย่เฮ้ยเฮีย
เออมันมาแล้วมันมาแล้วใจเย็นใจเย็น
โอ้ย
ไงดีวะที เอาไงอะ
พี่กูจะได้ฟีดปะเนี่ยแม่งเช้ากูเล่นในน้ำนี่แหละ
คิด คิด
แล้วก็ดันเข้าฝั่งไงโอ้
เลยในน้ำเลยเหรอ อ้าว
เอ้าตายพี่
เอาตาย
เทียดดำหาของ เอ้า กลัวกูตายก่อน
พี่ไม่เอาละ พี่ไม่เอาละ
พี่แต่หนวดมันไม่มีอ่ะอ๋อกูจะตายห่าจริงแล้ว
ขึ้นมาขึ้นมาขึ้นมาอุ๊ยอุ๊ยอุ๊ย
ไม่พี่แต่เราได้ตังค์มาเท่าไหร่นะพี่
ฮะ
เราได้ตังค์มาเท่าไหร่
ตังอะไร
ตังค์ไงเมื่อกี้ที่เราเปิดลัคกี้บ็อกอะ
ไหน
มาแล้ว
อ๋อพี่ได้ทอง8อัน
เอ้าโอ้โห ชิบหายละ
เอาไงดีอะ แล้วก็เหล็ก1เอ้ยพอ
เฮ้ยอันนี้รู้สึกว่า8อันน่าจะได้ประมาณ
พอดีเลย
9,000
ใช่
เหล็ก 100ไม่เป็นไรพี่เดี๋ยวผมรับจ็อบต่อขายตูดกันพี่ไม่เป็นไรไป
เอาได้
สำนักงานตัวแล้วไป
เออ
เฮ้ย
เร็วๆๆๆๆ
โอ้ยเอ้ยพี่แต่ก่อนจะไปผมว่าผมอยากให้ของสลันสักอย่างหนึ่งอะพี่
อะไรอะ
เราไปหาหมูป่าเขาสักตัวไหม
ระเบิดเหรอ ได้ๆๆๆ
ไหนว่ามีหมูไหม
เอาเป็นของขวัญไง
เฮ้ยเอาแกะดีกว่าเนื้อแกะดีกว่า
เออให้แกะ
คน
ไหนๆเออ
แรปเปอร์ชอบกินเนื้อแกะไงเสียงได้แบบนุ่มๆลื่นคอเลย
ใช่ๆๆ
นี่ไงเนื้อแกะทอดด้วย
เอาธรรมชาติด้วยไหมพวกแบบใบต้นไม้อะไรอย่างเงี้ย
อ๋อสลันเขากิน <laughs> ไม่ใช่
<chuckles>
เซ็นเซอร์ด้วยเซ็นเซอร์ด้วยเซ็นเซอร์ด้วย
ไม่ใช่
อย่าลืมนะถ้ามึงเซ็นเซอร์นะมึงควักเงินเดือนไอ้เหี้ย
เออใจเย็น
นั่นแหละ อ๋อ เอ้ยพี่หรือเอา pumpkin ไปด้วยปะ
ๆเอาดิๆ
สลันชอบกินก็ได้
ที่ส เออหมู่บ้านสลันไม่มี เอาๆๆ
เอาเชิบ
แล้วฝากให้พี่เฟิร์สด้วยที่เขาทำเพลงกับพี่อะ YAT อะ
เอาเชิบ อ๋อได้
เออ
ฝากให้นี้ด้วยป่ะ <laughs> ไม่เอาดีกว่า
เออ
โอเคไปเราไปหาสลันกันเถอะพี่ เฮ้ยสลันน่าจะรอนานแล้วนะเนี่ย
ไปๆๆ ไป
สลันครับนี่ค่าฟีดครับ
แล้ว ครับ ครับขอบคุณครับผมเดี๋ยวเริ่มเพลงพรุ่งนี้พี่ครับ
แล้วก็ เฮ้ย
เฮ้ย
พี่ดีมพรุ่งนี้เลยพี่
เริ่มเพลงพรุ่งนี้เหรอ
เฮ้
เฮ้ย
ยดีใจดีใจ
ชิลพี่ชิลพี่ชิลชิลชิลครับชิลครับ
ตี โอเคครับงั้นเดี๋ยวผมขอตัวก่อนแล้วกันนะครับแรปโยเจอกันพรุ่งนี้ครับผม
เฮ้ย ครับครับเสือควยเลยครับ
บ๊ายบายครับบ๊ายบายเอาเดี๋ยว
ไปไปไป
เฮียกินเลยมากเลยโอเคไปพี่ไปพี่เราผมไปหาเสื้อผ้าหล่อๆก่อนแล้วกันนะพรุ่งนี้เจอกันพี่
พรุ่งนี้เว้ยพรุ่งนี้ทำเพลงเว้ย ได้ถ่าย MV ไงเจอกันเจอกัน
ในค่ำคืนที่ร้องไห้เธอนั้นเองก็จำได้เพราะว่าในคืนนี้มันเป็นฉันเองที่ยังต้องร้องไห้เคยกอดเธอเอาไว้ในยามที่เธอนั้นต้องเสียใจแต่ว่าในตอนนี้มันไม่มีเธอที่เคียงข้างกายคิดถึงเธอเสมอ